ขอบคุณท่านมากครับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณครับนะครับผม สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยยังไม่เลิกงานคุณยุพินใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะจากพี่ออฟครับนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ ฟังร่วมสวดมนต์เย็นกับพระไปด้วยเนาะนะครับฟังนะครับ ฟังสวดมนต์เย็นไปด้วยรับพรไปด้วยเนาะ นะครับผม สัญญาณผมไม่ถึงเด้ถ้าเราจะพาเขาไปดูฝั่งนู้นนะ โทรศัพท์มาหาได้มาไหม
ถ้าผ่านชาร์จแบต
อ๋อชาร์จแบต ถ้าเราจะพาเขาไปดูทางฝั่งนู้นนะไม่ถึงไปไม่ถึง ไม่เป็นไร
ฝั่งไหนฝั่งเมนนะ
ไม่ถึง
เหลืออีก4 ลัก 4 ลัก
ทางฝั่งทางต้นละกอเด็ก หมายถึงว่าทางห้องน้ำ นี่คือเราเน้นทางห้องน้ำ ถ้าเขาต้นละกอเนี่ยโดนแดดนะ
เดี๋ยว
เอาไปเททางนู้นสัก เสาหนึ่ง ให้มันมีแสงสว่างด้านหน้าห้องน้ำได้มั้ง พอมันไปวางเวงมากอะพอมองเข้าไปนี่ว่ามันเห็นแสงสว่างเลย แต่ตัวนั้นโดนแต่ช่วงเย็นนะมั้งช่วงบ่ายมั้งตัวนั้น ให้พี่ๆดูวิวเนาะ ดูวิวสิครับ ที่มองเห็นต้นกอที่เป็นช่องนั้นนะครับนั่นเป็นหุบเขาลงไปนะครับนั่นเป็นหุบเขาลงไปเนาะแล้วก็ไปเจอภูเขาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ
ตรงเนี้ยสูงเท่ากับกำแพงวัดเลยเห็นไหมหัวกำแพงวัด
นะครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
สูงมาก
<laughs> จะเป็นวิวนะครับเดี๋ยวถ้าเน็ตผมไม่พอเนาะเน็ตวัดไปไม่ถึงครับถ้าไปถึงทางนู้นจะมองเห็นวิวเป็นเหมือนรูปตัววีนะครับเขาฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งเขาฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นรูปตัววีนะครับผม นะครับอยู่เขาคนละลูกนะครับผม
ถ้าเราไม่สังเกตเราก็ไม่รู้บ้านเราเป็นเขา
วิวตอนเย็นจะสวยใช่วิวตอนเย็นจะสวยมากครับ เน็ตไปไม่ถึงถ้าเน็ตไปถึงนะไปดูวิวทางฝั่งนู้นน่าจะสวยครับ พี่หนูนี่ก็ทุจ้าด้วยจ้านะครับผมสาธุบุญสาธุบุญเนาะพี่หนูนี่เนาะ
ถ้าเชื่อมแล้วมันรุดไหม
นะครับ
เชื่อมแบบเอาไอ้เครื่องมามันจะรุดไหม
ไม่รู้ถ้าเราเดินออกไปก็ไม่รู้
อ๋อล่ะ
ได้เลยเอามาเชื่อมมาเถอะ
เพราะว่าวันนี้พระ
ยังอยู่ตั้ง10 คน
บอกหลวงตาก็โยมแล้วว่า ก็ทำแล้วพระก็ทำกันแล้ว
อ๋อ
พระทำเรียบร้อยแล้วแต่ว่านี่ให้ไปนำโยมทำเพราะว่าอธิษฐานเข้าพรรษาไง พระน่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยวันนี้ ให้หลวงตาแกนำโยม
อ๋อ
นำแม่ขาวทำ
เดินตาเป็น
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวโยมได้ไล่จะเอาทำไมพระหายไปทำวัด
<laughs>
ทำแล้ว
ทำเสร็จแล้ว
ทำเสร็จแล้วเพราะว่าวันนี้เป็นวันอธิษฐานเข้าพรรษาของภิกษุวันเข้าพรรษา
อธิษฐานในโบสถ์แล้ว
ทำในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ทำในโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว